ครับเจอกับคุณโจ๊กครับเจ้าของรถรีโว่อ่า สองจุดสี่ ออกมาปีกว่านะครับ ปีหนึ่งแหละตีปีหนึ่งนะ ไปใส่กล่องพ่วงมาแล้วก็ยัดเทอร์โบ สามพัน มาลูกหนึ่งแล้วมีปัญหาตลอดเลยไฟโชว์ตลอดเลยพี่เหยียบไม่ได้ฮะเอ่อไปจูนแก้จูนเก็บมาแล้วก็ไม่หายวันนี้ตัดสินใจครับ remap มันไปเลย เพราะว่าตัดดังฮะช่างแบงค์จัดให้ครับเพาเอ็กฮะตัดดังแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ฮะ มาดูเทอร์โบก่อน ยัดเทอร์โบ สามพัน มาครับรีโวฮะยกเขาสูงมาเดินเดินท่อกองเปลือยมานะครับ นี่ฮะ เครื่องเดิม สองจุดสี่ หัวฉีดเดิมฮะปั๊มเดิมยัดเทอร์โบอย่างเดียวเลยตอนนี้จูน boost อยู่ประมาณสามสิบปอนด์สามสิบห้าปอนด์นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ เพา X ตัวใหม่ได้เรียบร้อยแล้วก็สติ๊กเกอร์ช่างแบงค์นะวันนี้ remap เพา X ครับรีโว remap ได้แล้วสวัสดีครับโจ๊ก
สวัสดีครับ
มาจากสมุทรปราการ
ครับผม
ตัดดังไหมวันนี้
ดังครับ
ของเดิมมีปัญหาไฟโชว์
ไฟโชว์ครับปุ๊บโชว์ปั๊บเลยครับ
ตลอดทาง
ครับผม
ทำไงดับเครื่องสตาร์ทใหม่
ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ตลอดเลยครับ
<laughs> วันนี้ remap ไปไฟโชว์ไหม
ไม่โชว์ครับ
สับระเบิดดังนะ
ลั่นครับ
อ่านะครับโบสามพันฮะขาดหัวฉีดไปอย่างหนึ่งครับต้องมีหัวฉีดมีปั๊มหน่อยนะ รถวิ่งงานครับคอกซิ่งครับเนี่ยฮะสแตนเลสครับเต็มคันครับรีโว สองจุดสี่ remap ได้ครับ เอฟ โอ ยู สี่สิบครับช่างแบงค์จัดให้ฟังเสียงเบิ้ลตัดครับโจ๊กเบิ้ล ทำไม โบสามพันกับรีโวมันเสียงโหดขนาดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งกันนะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูเสียโจ๊กวิ่งครับพร้อมนะ พร้อมแล้วไป แน่ โบสามพันครับหัวฉีดเดิม สองจุดสี่ ครับระเบิดตัดทุกเกียร์เลยนะครับสังเกตว่าอ้าวพี่ทำไมออกตัวไปแล้วควันหายพอ boost เยอะครับรีโวฮะเป็นเหมือนกันหมดทุกคันครับ สองจุดสี่ เนี่ยหัวฉีดเดิมมันเล็กนะพอเจอโบ สามพัน เข้าไปนะครับเอ่อช่วงรอบตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน รอบเนี่ยควันเริ่มหายแล้ว boost ติดเต็มนี่มาแล้วควันเริ่มจางแล้วฮะต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะเป็นหัวฉีดแต่งนะฮะรถมันถึงจะเดินนะแต่ถ้าเกิดเวลาหลายคลิปบางคนบอกว่าอ้าวพี่ทำไมรีโวคันนั้นควันเพียบเลยหัวเทอร์โบเดิมครับเทอร์โบเดิมติดรถโรงงานมันมาแค่ยี่สิบปอนด์เทอร์โบซิ่งเปลี่ยนโบเข้าไปใหม่มัน สามสิบ สามสิบห้า ปอนด์นะเกินยี่สิบห้าปอนด์ไปควันหายแล้วครับสำหรับรีโวฮะต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับก็จบสวยครับของเดิมมีไฟโชว์มาก็แก้ขายให้เอ่อแก้หายหมดเลยนะแก้หายหมดเลยนะสับระเบิดได้เลยไม่มีไฟโชว์เลยนะครับขอบคุณจากใจนะมาจากสมุทรปราการครับรีโว remap ได้แล้วช่างแบงค์เท่านั้นครับเพาเอ็กครับจัดให้ครับ